สวัสดีครับ พี่น้อง สุผู้สุคน เลิกงานยามดิ เลิกงานมาก็มาหาปลา ฝนตกใหม่ โอ้ น้ำหลายขนาดพี่น้อง พุ้นนะ ฝนตก อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ ฝนตกอ่ะ สิลองเบิ่ง ลองมองพุ้นละ คือบ่มองไปอยู่หม่องเป็นแปนน่ะ หม่องเคยอยู่ น้ำหวด
เดินไป
น้ำท่วม
ว่านปลาดิ
ไปลุ้นนำเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเห็นปลาขึ้นมาเล่นน้ำอยู่สามแยกนี่เพิ่นว่า ว่าตอนในน้ำฝั่งนี่มันขุ่น น้ำคลองน้อยๆ นี่มันใส แล้วสิมาเล่น คือบ่ไปอีก โอ้ย ทันบ่ ทันบ่ <laughs> เดี๋ยวไปปลดออกหน่อยก่อน ปลด โอ้ย พี่ ข้อยนึกว่าเจ้าสิว่านทั้งพี่ว่างั้น ปลดหม่องโพดนี่
โอ้ย กินได้บ่
เฮ้ย เปิด พี่น้องปลา พี่น้องปลา พุ้นนะ เอา ห้าวไป โอ้ย พุ้นนะ ห้าวไป พุ้นนะ ออกซะนั่นพี่น้อง ปลา ไปห้าวขึ้นไป โอ้ ออกกะสนั่น ออกกะสนั่น ฮะ ตัวใดออกก็บ่เอา ตัวใดอยู่จั่งเอา ฮะ เลือกเอา เลือกเอา ออกกะสนั่น เอาไป เฮ้ย หม่องนี่มันน้ำขุ่น หม่องนี่น้ำใส เพิ่นมาเล่นอยู่นี่ ปลาคบนี่ โอ้ พี่น้อง ล้าง ล้าง ล้างซะก่อน โอเค เพิ่นมาเล่นน้ำซะแล้ว น้ำขุ่นกับน้ำใส พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้เลย
เอ้ย จังเอา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มาดเป็นคู่อยู่ เป็นคู่ขั้นเดียว เดี๋ยวมันก็มาเล่นอีก พี่น้อง
โอ้ ตัวน้อยเก็บก่อนกัน
เนี่ยคือดินแห้งแท้
มันไหลลงมาเห็นบ่
เฮ้ย จังว่าอัน
เห็นเอาอีก คนมันไหลลงมาเห็นบ่
โอ้ ก้อนหินต้นนี่ นี่พุ่นน่ะ นี่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นว่าคู่หลัง มันมาเล่นน้ำตัวนี้ น้ำมันใส น้ำมันใส ได้แต่ปลานิลพี่น้อง ปลานิลอย่างเดียว โอ้ หว่านเล่นๆ หว่านเล่นๆ ซื่อๆ เพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดว่าเล่นเล่นเล่นๆ น้ำไหล ไหลแฮง เพิ่นน่ะ กองอีเล่อยู่พี่น้อง มีแต่ปลา
จักบาท 2 บาทก็พอละ
เออ มีแต่ปลา ตัวใหญ่อยู่ดอก
ตัวใหญ่โพด
ส่ำนี่ก็พอแฮงแล้วนี่ บาทเดียว 2 บาท นี่ตัวใหญ่ๆ น้ำใหม่ซะแล้ว ตื่นน้ำใหม่ซะแล้ว เขาสิหั่นเอือบ
หั่น
เอือบ
หั่นเป็นท่อนท่อนตากแดด
บ่เนี่ย หั่นเป็นท่อนล่ะสิเอือบ ใส่ตู้เย็นไว้ ทอดก็ได้ นึ่งก็ได้จังซี้นะ บ่ไว้เป็นโต บ่ไว้เป็นโตก็เอาไว้ ผู้ใดนึ่งก็นึ่ง เฮ็ดคือเขาขายอยู่ตลาดจังซี้นะ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อน ทอดก็ได้ นึ่งก็ได้ ต้มป่นก็ได้ เฮ็ดไว้แบบนี้ เออ ปลาสุดยอดอีหลีพี่น้อง อ๋อ ลองเบิ่ง หาปลาตะเพียนเพิ่นว่า
มีดอก มีดอก
น้ำมันหลายพี่น้อง ฝนตกก็น้ำเต็มแถวนี้เนาะ รวดไปเลย
หิวพี่เลยนะ
ฝนกำลังเซา หว่างมื้อเช้า อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ รินยี่ๆ บาดแฮงบาดบ่
ตกเบิดมื้อ สองมื้อ สามมื้อมันก็บ่หลายอยู่นะ
เออ น้ำหลาย
มันรวมๆ กันอยู่
ไปไป ได้เครื่องกระสอบแล้ว
ผู้สาวมาทาแล้วพุ่นน่ะ
ตึกแห 2 บาท มือมันหลาย เพิ่นตื่นน้ำใหม่ซั่นแล้วปลา ตื่นน้ำใหม่ ผู้สาวอะไรคืออุ้มลูก อ๋อ พอแล้ว มันมีแต่รุ่นเดียวกันนี่ล่ะ ปลาตะพงตะเพียนคือสิบ่มีดอก น้ำมันขุ่น <coughs> คร้านปลด มีแต่ปลานิล ขี้คร้านปลด เออ
เอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่มัน โอ้ บ้านก็แม่นบ้านตึกแหเนาะ บ้านเฮาเนาะ บอด หรือว่าอะไร ไปออนซอน
ซากันอยู่
ซาไปเป็นอาทิตย์พู้นแล้ว
ไปหว่านได้ผู้เดียวกลับมา
ได้ส่ำนี้ว่าแม่น โอ้ย ซาเบิดบ้าน
นำมาถามไปหว่านไสแล้วนี่ ไปเอาอยู่หม่องไหนแล้วนี่ นู่นแล้ว
เออ
เซียนแห
บ่ บ่ พอละ พอแล้ว พอแล้ว
หลายแล้ว
ส่ำนี้ก็เครื่องสอบแล้ว
บ่ หยาบๆ อยู่บาด
ฮะ
หยาบๆ
หัวน้ำขี้เกียจโปด มีแต่อัน
น้ำมันก็ตัวน้อย
น้อย มีแต่ส่ำนี่แหละนะ มีตัวน้อย
มีแต่ปลานิลที่เขา
พอดีแหละ ค่าเสียกับคงกับข้าว ค่ำพอดี
ลาบสุกอยู่นะ
โอ้ ปลานิลลาบเหนียวคือกันล่ะ กับปลาตอง กับปลาตะเพียน เห็นเขาเจ้าลาบสู่กิน ป๊าด ตอนเทศน์ฟ้าอยู่มหาชัย
ไม่ได้ไว้
ลาบปลานิลนี่แหละ
โอ้ พอ
พอละ
พอแล้ว หลายแล้ว
ไป ขึ้นเมือแล้วพี่น้อง เครื่องสอบแล้ว เครื่องสอบแล้วนี่ พุ้นนะ ขนาดตัวน้อยถิ่มเลยนี่ เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ เป็นพี่น้อง เออ อวยสวยเลย
ใหญ่เลยมื้อนี้
เออ ไป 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 เอา ยังสิเอาอีกอยู่ เอา
ล้างเลย
บ่ลงไปปลดเด้ <laughs> น้ำไหลแห้งๆ บ่ลงไปปลดเด้ เอาลองเบิ่ง จะเอาปลาตะเพียนให้ได้เลยแม่นบ่ <coughs> มันบ่มาปลาตะเพียนนะ พอแล้ว พอดีละล้างแห เอาพี่น้อง ส่ำนี่ละคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้ออื่นหยุด ลุย สิไปทางใดโปรดติดตาม สวัสดีครับ